ทีนี้เมื่อกล่าวถึงกฎของ Hess นะครับ เดี๋ยวเราจะนำกฎของ Hess มาประยุกต์ใช้กับการทดลองทั้ง สี่ ของเรานะครับ เราควรจะทำความรู้จักกฎของ Hess สักนิดหนึ่งนะครับ กฎของ Hess เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลง เอนโทรปีของปฏิกิริยารวม จะเท่ากับผลรวมการเปลี่ยนแปลง เอนโทรปีในปฏิกิริยาย่อยในแต่ละขั้นตอน ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทั้งหมด สี่ การทดลองนะครับ เราจะมีการทดลองที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งการทดลองที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี้ยเราจะมีปฏิกิริยาย่อยเกิดขึ้นถูกไหมครับ ทีนี้เขาจะทำการประมาณว่าเออในกรณีที่เป็นการทดลองที่ สี่ เนี่ยเราจะใช้กฎของ Hess มาพิจารณาได้ไหมนะครับ ทีนี้เรามี delta H หนึ่ง delta H สอง delta H สาม และ delta H สี่ delta H สี่ เป็นของการทดลองถูกไหมครับ อันนี้คือการทดลอง delta H หนึ่ง สอง สาม ก็มาจากการทดลอง ทีนี้เขาจะทำการพิจารณา delta H ห้า ซึ่งเป็นค่าที่เกิดจากการคำนวณโดยเอา delta H หนึ่ง delta H สอง และ delta H สาม มาพิจารณาเพื่อให้ได้ delta H ห้า อันนี้คือคำนวณ แล้วทำการเปรียบเทียบว่าจากกฎของ Hess ที่คำนวณได้จาก delta H ห้า ไปเปรียบเทียบกับการทดลอง ตรงนี้ค่าที่ได้มันสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรนะครับ จากกฎของ Hess หมายความว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะพิจารณาการทดลองที่ สี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้การทดลองที่ สี่ เป็นปฏิกิริยารวมจะมาจากปฏิกิริยาย่อยของการทดลองที่ หนึ่ง การทดลองที่ สอง และการทดลองที่ สาม นั่นเองนะครับ ซึ่งจากการทดลองที่ สี่ นะครับ ปฏิกิริยารวมตรงนี้สิ่งที่เราจะหาออกมาจากกฎของ Hess ตัวนี้จะเป็น delta H ห้า ส่วนปฏิกิริยาย่อยที่ หนึ่ง ของปฏิกิริยาที่ หนึ่ง เนี่ย ตรงนี้เราจะมี delta H หนึ่ง ตรงนี้เราจะมี delta H สอง ของปฏิกิริยาที่ สอง แล้วก็มี delta H สาม ของปฏิกิริยาที่ สาม ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือปฏิกิริยารวมมันรวมมาจากปฏิกิริยาที่ หนึ่ง สอง สาม รวมกันยังไงในเชิงคณิตศาสตร์ delta H หนึ่ง delta H สอง delta H สาม ก็ต้องรวมกันแบบนั้นในเชิงคณิตศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างนะครับ อธิบายกฎของ Hess ให้ดูนะครับ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกฎของ Hess นะครับ ในที่นี้ผมจะพิจารณาปฏิกิริยาการเปลี่ยนเมทานอลนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนเมทานอลไปเป็นฟอร์มาลดีไฮด์และก็ไฮโดรเจน ดังนั้นถ้าเรามีสมการการเกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วตามนี้นะครับ เป็นปฏิกิริยารวม อันนี้คือปฏิกิริยาหลักที่เราจะใช้ในการอ้างอิงนะครับ อันนี้คือปฏิกิริยาหลัก อ่ะ ดังนั้นนะครับ เราจะมีปฏิกิริยาย่อยๆที่เกี่ยวข้องอยู่สามปฏิกิริยาย่อยๆซึ่งระบุเป็นสมการที่หนึ่งสมการที่สองสมการที่สามตามนี้อันนี้เป็นปฏิกิริยาย่อยทีนี้เนี่ยหลักการก็คือเราจะต้องนำปฏิกิริยาย่อยๆทั้งสามนี้ มาบวกลบกันเพื่อให้ได้ปฏิกิริยารวมของเราตามนี้ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับให้เรามองไปยังสมการปฏิกิริยารวมของเราว่ามีสารอยู่กี่ชนิดในที่นี้มีสารอยู่สามชนิดนะครับหนึ่งชนิดเป็นของสารตั้งต้นสองชนิดเป็นของผลิตภัณฑ์ดังนั้นเราก็มองไปยังในส่วนที่เป็น ปฏิกิริยาย่อยๆเช่นเดียวกันว่าสารต่างๆที่อยู่ในสมการรวมเนี้ย มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ผมก็จะให้คุณมองตามนี้ ตัวนี้เมทานอลอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ฟอร์มาลดีไฮด์ก็อยู่ตรงนี้ ไฮโดรเจนก็อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเราจะพบว่าสารทั้งสามชนิดตรงนี้อยู่ในปฏิกิริยาย่อยๆทั้งสามเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะต้องเอาปฏิกิริยาย่อยๆทั้งสามนี้มาบวกลบคูณหารกันแล้วให้ได้ตามสมการหลักหลักการก็ค่อยๆดูไปทีละขั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพิจารณาสารตั้งต้นตัวนี้ก่อนนะครับก็คือเราจะพบว่าถ้าเราพิจารณาเทอมที่เป็นเมทานอลนะครับสมการตัวนี้มีเมทานอล จำนวนโมลคือหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรามองไปยังสมการย่อยๆเนี่ยเมทานอลจะอยู่ในสมการที่หนึ่ง ก็คืออยู่ตรงนี้ถูกไหมอยู่ตรงนี้นะครับแต่ เลขจำนวนโมลเป็นเท่าไหร่เป็นสองนะครับตรงนี้เราจะพบว่าสารที่อยู่ตรงนี้ อยู่ในส่วนที่เป็นสารตั้งต้นสมการย่อยที่หนึ่งสารตัวนี้ก็อยู่ในฝั่งที่เป็นสารตั้งต้นเพราะฉะนั้นสมการตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากแค่ปรับจำนวนโมลให้มันเท่ากันจากตรงนี้ที่มันเป็นสองเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเลขสองให้เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นหลักการก็คือนำสมการที่หนึ่ง หารตลอดด้วยสองเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่มันเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำการหารด้วยสองให้หมดนะครับเราจะพบว่าตรงนี้ก็จะหารสอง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  เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาก็คือสองส่วนสองกลายเป็นหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นสามส่วนสองตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง และตรงนี้ก็จะเป็นสองเราจะได้สมการอันใหม่ออกมาก็คือสมการหนึ่งดาวตรงนี้นะครับเมื่อเราพิจารณาการหาร สมการด้วยสองเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ต้องทำด้วยก็คือ ค่า เดลต้า H นะครับตรงนี้เราก็ต้องหารด้วยสองเช่นเดียวกันจาก เดลต้า H หนึ่ง ที่มีค่าเป็นลบหนึ่งสามห้าสามกิโลจูลเมื่อเราหารสองแล้วเราจะได้ค่านี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเตรียมสมการ หนึ่ง ดาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของตัวนี้ อ่ะดังนั้นมันยังมีสารอีกสองตัวซึ่งอยู่ฝั่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือฟอร์มาลดีไฮด์กับไฮโดรเจนนะครับเราก็จะไปดูทีละตัวเราก็มาดูตัวนี้ก่อน ฟอร์มาลดีไฮด์ถูกไหมครับสมการตรงนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับสมการย่อยที่สอง ก็คือเราจะมี ตัวนี้ฟอร์มาลดีไฮด์เหมือนกันแต่สิ่งที่เราสามารถพิจารณาได้คือมันอยู่กันคนละฝั่งของเครื่องหมายลูกศร ตรงนี้อยู่ฝั่ง ด้านขวามือเป็นผลิตภัณฑ์แต่ในสมการนี้อยู่ในฝั่งซ้ายมือของเครื่องหมายลูกศรเป็นสารตั้งต้น นะครับจำนวนโมลเท่ากันคือหนึ่งต่อหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางเราจะต้องย้ายตัวนี้ให้อยู่ด้านขวามือของเครื่องหมายลูกศร ดังนั้นเราจะนำสมการที่สอง กลับข้างโดยการคูณด้วยลบหนึ่ง พอเรากลับข้างเราจะพบว่าเทอมนี้ นะครับทั้งสองเทอมเนี่ยจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ก็จะถูกกลับข้างมาอยู่เป็นส่วนที่เป็นสารตั้งต้นนะครับค่า เดลต้า H ก็เช่นเดียวกันตรงนี้ที่มันเคยเป็นลบอยู่ลบห้าสองศูนย์เมื่อมีการกลับข้างหรือคูณด้วยลบหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นค่าบวก ดังนั้นเราได้ข้อมูล ที่สำคัญแล้วว่า ตัวฟอร์มาลดีไฮด์อยู่ฝั่งผลิตภัณฑ์ถูกต้องแล้ว และก็มีจำนวนโมลที่สอดคล้องกับ ปฏิกิริยารวมเรียบร้อยแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาจัดการนะครับตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ไฮโดรเจนอ่ะไฮโดรเจนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะเกี่ยวข้องกับสมการย่อยที่สามสมการย่อยที่สามไฮโดรเจนอยู่ฝั่งสารตั้งต้นสิ่งที่เราเห็นก็คือมันจะต้องมีการกลับข้างสมการที่สาม นอกจากกลับข้างแล้วจำนวนโมลของมันก็ไม่เท่ากันตรงนี้หนึ่งโมลแต่ตรงนี้คือสองดังนั้นนอกจากกลับข้าง การกลับข้างคือการ คูณด้วยลบหนึ่งนะครับและเราจะต้องจัดการตัวนี้โดยการหารสองออกไปเพราะฉะนั้นสมการที่สามจะต้องคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสอง ก็คือตรงนี้จะต้องหารด้วยสอง ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองตรงนี้ก็หารด้วยสองนะครับเมื่อกลับข้างเราจะพบว่าเทอมนี้ นะครับจะย้ายมาอยู่ตรงนี้เป็น น้ำนะครับหนึ่ง โมล และก็ได้ฝั่งนี้เป็นไฮโดรเจนหนึ่งโมลแล้วก็ออกซิเจน เศษหนึ่งส่วนสองโมลตามนี้นะครับเมื่อเราทำการ คูณด้วยลบหนึ่งส่วนสองตัวที่เป็นเดลต้า H สามก็ต้องคูณด้วย ลบหนึ่งส่วนสองเช่นเดียวกันนะครับจากค่าที่อยู่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายจากลบมาเป็นบวกและมีค่าเป็นสองสี่สองกิโลจูลเพราะฉะนั้นเราจะพบว่า เราได้ข้อมูลก็คือ แก๊สไฮโดรเจนอยู่ฝั่งผลิตภัณฑ์มีจำนวนโมลเท่ากับสมการรวมเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะนำสมการทั้งหมดก็คือหนึ่งดาวสองดาวสามดาวมาพิจารณาร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับตามนี้เนาะเราก็จะพบว่าตรงนี้มีเมทานอลเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้มีฟอร์มาลดีไฮด์เรียบร้อยแล้วและตัวนี้มีไฮโดรเจนเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถนำมันมารวมกันได้เลยนะครับอาจจะนำหนึ่ง สอง สามมารวมกันก็คือเอาอันเนี้ยมารวมกันทั้งหมดนะครับทันทีเลยก็ได้หรือจะทำทีละขั้นก็ได้ผมจะทำทีละขั้นโดยเอาสมการย่อยหนึ่งดาวกับสองดาวมารวมกันก่อนก็จะเอาหนึ่งดาวกับสองดาวมารวมกันตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเราจะพิจารณาเครื่องหมายลูกศรเปรียบเสมือนเครื่องหมายเท่ากับพอเราเอามารวมกันนะครับเอามาบวกกันค่า เดลต้า H ตรงนี้ก็เอามาบวกกันด้วยนะครับอลองดูการรวมกันก่อนพอเรารวมกันเราก็พิจารณาว่าไอออนหรือโมเลกุลอะไรที่มันซ้ำกันเราสามารถตัดทิ้งได้อ่ะเราก็พิจารณาตัวแรกที่ง่ายๆก่อน ซี โอ สอง กับ ซี โอ สอง หนึ่งโมลเท่ากันอยู่กันคนละฝั่งของเครื่องหมายลูกศรก็ตัดทิ้งไปต่อมาเรามาดูน้ำนะครับน้ำคือตัวนี้ เอช สอง โอ ตัวนี้จำนวนหนึ่งโมลแต่อันนี้สองโมลเพราะฉะนั้นมันจะค้างน้ำไว้ตรงนี้หนึ่งโมลเราก็ต้องดูให้ดีนะว่าตัวนี้ไม่หายไปนะยังเหลืออยู่หนึ่งโมลตัวต่อมาที่เราจะดูก็คือในส่วนที่เป็นออกซิเจนตรงนี้หนึ่งโมลตรงนี้สามส่วนสองเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเหลืออยู่นะครับเมื่อเราพิจารณาได้ตามนี้แล้วเราก็ดึงนะครับโมเลกุลหรือไอออนที่เหลืออยู่ลงมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ดึงมานี่นะครับออกซิเจนนะครับตรงนี้เหลืออยู่เป็นหนึ่งส่วนสองดึงลงมาอ่ะฟอร์มาลดีไฮด์ดึงลงมาและก็น้ำตรงนี้เหลือหนึ่งดึงลงมาเพราะฉะนั้นเราจะได้สมการนี้ออกมาผมให้เป็นสมการที่เป็นดาวใหญ่ตรงนี้นะดาวใหญ่ตรงนี้แล้วก็เทอมที่เป็นค่า เดลต้า H นะครับเมื่อเราทำการบวกกันค่าตรงนี้ก็เอามาบวกกันด้วยตัวหนึ่งเครื่องหมายลบตัวหนึ่งเครื่องหมายบวกพอบวกกันแล้วมันจะเหลือค่าเป็นเท่านี้ลบ หนึ่งห้าหกจุดห้า กิโลจูลอ่ะเราใช้ไปแล้วสองสมการใช่ไหมสมการที่เป็นหนึ่งดาวกับสองดาวเราเหลือสมการที่สามดาวตรงนี้อยู่เราจะเอาสมการที่สามดาวมาจัดการร่วมกับสมการไอ้ดาวใหญ่ตัวนี้เราดูในสไลด์หน้าถัดไปนะครับเราก็พบว่าจากสมการที่เรารวมไว้ในขั้นเมื่อกี้นี้นะครับสมการดาวใหญ่กับสมการสามดาวตัวนี้เมื่อเรานำมารวมกันนะครับเราจะพบว่า เราสามารถพิจารณาการตัดกันหรือกำจัดไอออนได้ในลักษณะที่ว่า ตัวนี้นะครับ หนึ่งส่วนสอง โมลของออกซิเจนตัดกับตัวนี้ได้พอดี เพราะฉะนั้นตัวนี้จะหายไปนะครับ เรามีน้ำอยู่ ตัวนี้หนึ่งโมล ตัวนี้ก็หนึ่งโมลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะตัดไปนะครับ เราก็จะเหลือแค่ตัวนี้นะครับ เมทานอล เหลือฟอร์มาลดีไฮด์ตามนี้ และก็เหลือแก๊สไฮโดรเจนตามนี้นะครับ ขั้นตรงนี้เราเอาสมการมารวมกันถูกไหม เพราะฉะนั้น เดลต้า H ตรงนี้ก็รวมกันด้วย ค่าทั้งสองค่านี้เมื่อรวมกัน จะพบว่ามีค่าเป็นบวกก็คือ เป็นบวก แปดสิบห้าจุดห้า กิโลจูล เดลต้า H มีเครื่องหมายเป็นบวกนะครับ ตรงนี้แหละคือกฎของ Hess นะครับ ที่เราสามารถพิจารณา เดลต้า H ของปฏิกิริยานี้ได้อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้ข้อสรุปว่า เดลต้า H นะครับ ตรงนี้ของปฏิกิริยาอันนี้เราใช้ตัวย่อเป็น เดลต้า H อาร์ เอ็กซ์ เอ็น จะมีค่าเท่ากับบวก แปดสิบห้าจุดห้า กิโลจูล อ่ะ คุณก็มองภาพให้ชัดเจนมากขึ้น เครื่องหมายบวกคืออะไร เครื่องหมายบวกบ่งบอกว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนั่นเอง โอเคนะ อันนี้คือหลักการการพิจารณากฎของเฮสนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าที่เป็นสรุปนะครับ เราจะพบว่าขั้นตอนต่างๆที่ผมอธิบายมาเนี่ย มันจะเกิดจากการที่เรานำสมการที่หนึ่ง นะครับ มาทำการคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น เดลต้า เอช หนึ่ง ก็ต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสองด้วย จากค่าดั้งเดิมมันคือค่าเท่านี้ใช่ไหม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม นะครับ มีเครื่องหมายเป็นลบด้วย มันถูกหารเอาไปสองก็จะเหลือค่านี้นะครับ สมการที่สอง จะถูกกลับข้างโดยการคูณลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น เดลต้า เอช สอง ก็จะต้องคูณด้วยลบหนึ่ง จากเครื่องหมายที่มันเป็นลบอยู่ก็กลายเป็นบวก สมการที่สามมีทั้งการกลับข้างและก็การหารจำนวนโมล เราก็จะพบว่า เรานำมาคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น เดลต้า เอช สาม ก็ต้องมาคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสอง จากที่มันมีค่าเป็นลบสี่แปดสี่ มันกลายมาเป็นบวก สองสี่สอง กิโลจูลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เมื่อเราได้ค่าเรียบร้อยแล้ว สมการที่เราดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ในการปรับจำนวนโมลและก็ย้ายฝั่งของมันให้ถูกต้องเนี่ย เรานำมันมารวมกัน ดังนั้น เดลต้า H ทั้งสามค่าเรานำมารวมกัน เราจะได้ผลลัพธ์สุดท้ายตามนี้นั่นเอง โอเคนะ อันนี้คือกระบวนการต่างๆนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ดู